อันนี้นะครับก็เป็น
เฮ้ยเอาแล้วเหรอ
ความรู้ใหม่ของผมแล้วกันครับว่าผมได้มาร่วมงานแบบนี้แล้วก็ดีใจมากๆครับที่
เขาเปิดไมค์ยังวะ
ได้ความรู้ใหม่ๆครับแล้วก็นำไปปรับใช้ให้มันเกิดประโยชน์ได้ด้วยทีมก็
เฮ้ยเปิดไมค์ยัง
การ ช่วยในการต้องอะไร
เออ
จริง ๆ เรามี อ่า ส่วนให้ความสำคัญหรือตระหนักถึงเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมขนาดไหนโดยส่วนตัวเรา
ครับ ประมาณนึงครับ แต่ว่าความรู้ทิ้งไม่ค่อยมีขนาดลึกๆอะครับ ก็รู้ว่าประมาณโอเคผมต้อง ช่วยเก็บขยะ
แยก
เออ
ทิ้งให้
ขยะ
ถูก แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าแยกยังไงอะไรต้องแยกยังไงอะครับ แต่อันนี้ก็พออันนี้เรารู้ว่ามีการช่วยลด ก๊าซเรือนกระจกได้ในส่วนเวลาเราซื้อของหรืออะไรมีส่วนร่วมกับเขาแล้วก็แถมยังได้ แต้ม ไปช้อปปิ้งต่ออีกเนี่ยครับ
อา
เราก็รู้สึกว่ามันเป็นดีนะครับ ที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำแล้วเราก็ได้แต้มเอาไปช้อปปิ้งต่อได้ด้วยอย่างเงี้ยครับได้ประโยชน์กับตัวเรากับโลกด้วยครับ
เออ สองต่อ ก็ถือเป็นอีกโครงการดี ๆ ที่อยากจะแนะนำทุกคน อะไรงี้
ครับผมก็จะไปบอกต่อเพื่อนๆครับ
อ่าอ่ะค่ะเมื่อวานสร้าง
สร้าง
ตำนาน
ตำนานโอ้โห
กลางสนาม
<laughs>
ดาวยิงดาวยิงดาวยิง
คือ
ได
คุยได้แล้วผ้มยิงเข้าแล้ว
คุยแล้วคุยแล้ว
ผมยิงเข้าแล้ว
โมแล้ว
เออ
เออ
เพราะเขาบอกว่า เนี่ยถ้ายิงถ้ายิงไม่เข้าเนี่ย บอกว่ามันจะดีนะ มันจะเป็นไวรัลแต่ผมรู้สึกว่า ถ้าผมยิงไม่เข้าเนี่ย
ยิงเข้าดีกว่า
ผมอาย
เออ
ใช่ผมก็เลยอายิงเข้าดีกว่าครับ
เราก็เลยเชิดได้เลย
เออ
ใช่
ใช่ไหม?
เออ
<laughs> ก็เลยแบบแอคได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อา
เออซ้อมซ้อมมาเยอะไหมคะกับกับจุดโทษอะไรอย่างเงี้ย
ซ้อมเดือนหนึ่งครับ ซ้อมประมาณเดือนหนึ่งครับจุดโทษเหรอจุด
โอ้
เออ
โทษซ้อมสองวัน แต่บอลซ้อมเดือนหนึ่งเพราะว่าปกติทิ้งไม่ค่อยได้เตะบอลเลยครับพี่
อ่า
อืม
ปกติผมก็จะเป็นแนวที่เล่น
บาส
บาส
แต่บาสฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าบอลปีนี้ก็รู้สึกว่าพอมาซ้อมจริงๆอ่ะสนุกนะสนุกเพราะได้เจอพี่ๆน้องๆด้วยครับ
เออ อ่ะ
คุ้มค่าไหมกับการซ้อมที่เราได้ยิงเข้าประตู
คุ้มค่าครับเพราะว่าโม้ไว้เยอะเดี๋ยวกลัวเขา
เออ
เอ
ล้อแต่ว่าพอยิงเข้า
อ๋อ
อ
ก็รู้สึกดีครับ
เหมือนเขาบอกว่าเราอ่ะเป็นเหมือนกับเหมือนกับตัวตึงของสีคู่กับเด่น
ทำไม เออตัวเติงสีม่วง
อ่าครับ
คุณเอออะไรอย่างเงี้ยโดนสบประมาทไว้
ก็คือกัปตันพี่เกสนะครับพี่เกสบอกว่าเนี่ยต้องขิงเขาหน่อยเขาให้บัฟกันแบบอย่าไปนิ่งนะต้องเล่นเลยเล่นเลยเขาก็บอกให้ผมเล่นทีนี้ผมก็เล่นไปเล่นมาเริ่มพอเห็นตัวเองก็เริ่มรู้สึกอาย
เออ <laughs>
แต่ว่าก็สนุกดีครับ
เออเมื่อวานก็เลยได้ซีนถอดเสื้อไปเลยอันนี้คือตั้งใจมาหรือยังไงฮะ
ครับ ใช่ ไม่ได้ตั้งใจจะถอดเสื้อคือเขาบอกว่ามันต้องมีท่าโชว์นะผมก็แค่ลงไปนอนแล้วอยู่ดีเขาก็มาวิ่งมาทับผมใช่ไหมแล้วบอกถอดเสื้อเลยถอดเสื้อมันถอดเสื้อมัน
เออ
เออใครบอก
ใครทักนะใครใคร
ใครไม่รู้ครับเยอะมากพี่แล้วผมก็อ่ะถอดก็ถอด
อ๋อ
อ่า
ก็ตอนนั้นก็ติดติดลมอยู่ไงแล้วก็โอ
อ่า
เออ
เค
ได้ใจเลย
ครับ
เออคนกรี๊ดทั้งสนามเลยกระทิงถอดเสื้อ
<laughs> ขอบคุณครับ
เออเอาถือว่าสมความตั้งใจปี
เออ
ครับ
นี้
เออ
อื
ถามถึงต้นเดือน
ถามถึงรอยสักได้ไหมถามถึงรอยสักเห็นแอบแอบเห็นมี
ค่ะ
ครับ
รอยสักเยอะอยู่
ครับ
ยังไง
ก็ชอบครับ
<laughs>
<laughs> ชอบ
มีความหมายอะไรพิเศษไหมเหมือนมีรูปกระทิง
แต่ละที่แต่ละที่อะ
มีครับมีครับ
ข้างหลังใช่ไหม
อ๋อ ไม่ ไม่ใช่รูปกระทิงครับ มันเป็น
เออ
อ่า รูปเสือครับเสือดำครับ
อ๋อ
เป็น Black Panther ครับ
อ๋อ Black
อ๋
ครับ
Panther
คือเรา
เป็น
อ
ชอบ
ชอบครับ มันเหมือน ผมเป็นแนวที่เหมือนเรามีความหมายให้ตัวเองแต่ละตัว แต่ละตัว อย่างเงี้ยครับที่
มันหมายถึง
อ่า
เราทำ
อะไรอ่ะ
เอ่ออันนี้
มันหมายถึง
มันหมาย
ไม่บอกใครครับ
อ่ะอ๋อ
อันนี้เป็นความลับเหรอ
มันหมายมันหมาย
มแต่จริง ๆ มันมี มันมีความหมายของมันอยู่แล้วครับ แต่มันก็มีความหมายกับตัวเองด้วย
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับ
บอกได้ไหม
คือแสดงว่ามีเก็บ
ไม่บอกปกติผมไม่
เออ
เฮ้ย
ค่อยบอกความหมายอะครับ
อ่
สักมานานหรือ
ครับ
า
ยังอะลายเนี้ยคะ
ครับ หลายปีแล้วครับ ก็มาเรื่อย ๆ ครับ <chuckles> ไอ้ตัว
อันนี้คือตัวข้างหลัง
ตัวข้างหลังนี่นานแล้วครับ อันนี้ก็
อ่าแต่ว่าตัวข้างๆมีตัว
สามสี่ ปีแล้วเหมือนกันครับ
นี่มีมีทั้งหมดกี่ละกี่กี่รอยในในร่าง
ข้าง
ไม่เคยนับครับพี่แต่ว่า
อ๋อ
อ๋อ
ประมาณ แต่แค่นี้ไม่แล้วครับ เพราะเดี๋ยวโดนด่าแล้วครับ
แต่
อ่ะอันนี้อันนี้จะจะหยุดจะ
ใครด่าแม่แม่หรือใคร
แม่ยังไม่รู้เลยพี่แม่
เออ
แม่รู้ประมาณหนึ่ง
เห็นทั้งประเทศแล้วลูก
เออ
แต่น่าจะเห็นแล้วครับ
เออ
แม่โทรมาว่าไง
<chuckles> ครับ แม่ยังไม่ว่าอะไรครับ ก็บอกว่า โทรบอกแม่ว่ายิงเข้าเฉย ๆครับ
อ๋
<chuckles>
อ๋อแต่
อ
แต่แม่เห็นตอนนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ แม่ก็ดีใจ เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะคิดบัญชีทีเดียว
เออแต่รอยสักก็คือแต่รอยสักก็คือพอแล้ว
แม่ยังไม่เห็น
ใช่ครับ พอแล้วครับ แม่ด่าด้วยครับ
อ่าแสดงว่าเราไม่ค่อยได้อวดรอยสักให้ใครเห็น
อยู่บ้านไม่ค่อยถอดเสื้อหรอ
ไม่ครับโอ้โฮ ปกติผมอยู่บ้านถอดเสื้ออะพี่ แต่ว่าพอเริ่มมาเนี่ยนะ
อ่ะ พอแม่มา
เราก็
อ๋อ
เริ่มสัก
ใส่เสื้อ แม่ถามว่า "เป็นไร ปกติขี้ร้อนไม่ใช่เหรอ" อะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> มีพิรุธ
ผมก็บอก " อ๋อ เดี๋ยวนี้เป็นไรไม่รู้ขี้หนาว พอไปถ่ายละครบ่อย ๆ
<laughs>
มีพิรุธมีพิรุธ
<chuckles> ครับ
เออเออเออ
แต่ก็แม่ จริง ๆ แม่ก็เห็นแหละครับ เพราะว่าเวลาผมนอนผมอะไร แม่ก็เข้ามาในห้องไงครับ
อ่า
ไม่เป็นไรครับ
อ่าก็ถือเขาเข้าใจเขาเข้าใจ
ครับ ใช่ๆ เขาก็โอเคแหละ แต่ว่าเขายังเหมือนปรับตัวแป๊บหนึ่งอะ <chuckles>
แต่ก็ไม่มีพูดลอยๆใช่ไหมคะว่าไม่ขอมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ มี
ใช่ครับก็แบบว่าจริง
มีพูดลอยๆไหมคะ
ๆ เขาก็บอกว่า "พอแล้วไม่ต้องเยอะแล้ว" อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมว่า เออ รู้สึกว่าผมอะอยากทำ เพราะว่าเราเกิดมาทั้งที อะไรอย่างเงี้ย เรา เฮ้ย ผมอยากมีมา อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าก็พอ พอแล้วครับ
อ่าจริงๆมันมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะสักเพิ่มอีกไหม
พอแล้วครับ
ทุกครั้งที่เราแบบ
สิ่งที่แบบอยากจะทำ
สัก ตอนนี้ยังไม่มีครับแต่มัน
ยังไม่มีอ่ะ
ปกติเวลาเรา ผมอะที่อยากสักอะ มันก็จะเป็นฟีลที่ อา โอเค ผมเริ่มรู้สึกว่า ผมอยากได้อันนี้มันมีความหมายอันนี้ เราก็เข้าในแบบที่ไถเลื่อนดูอะครับ
อ่า
เราก็รู้สึกว่าอันนี้มันมีความหมาย แล้วก็มันตรงกับเรา เอาไว้เตือนเรา เอาไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะเอามา
เออ
คือเรื่องที่มีความหมายเท่ากับเรา
ใส่กับ ครับแล้วเราก็ให้เขาดิไซน์ให้อะไร
อ่าอ่ะอย่าง
ครับ
วันเกิดเมื่อต้น
วันเกิดที่ผ่านม
ที่ผ่าน
เดือนเนาะ
า
มาเป็น
โอเค
ครับ
ไงบ้าง
เออ
ก็หวานอยู่นะก็หวานอยู่นะ
ดีครับ
<laughs> ก็มีรูปก็มีรูป
<laughs> หวานอยู่เหรอ?
ตัวเองไม่ลงนะแต่แฟนตัวเองไม่ค่อยได้ลงแฟน
ก็มีรูปเออก็รูปคู่ก็มา
ครับ ครับ ปกติไม่ค่อยได้ลงถึงกันเท่าไรครับ
ใช่
แต่ว่าก็ เขาก็น่ารักดีครับ ขอบคุณครับ
เออ
เขาทำเซอร์ไพรส์อะไร
มีของขวัญพิเศษอะไรจากเขาไหมคะ
ครับ มีครับ มีครับ แต่เป็นความลับ ไม่บอก
กระทิงอย่ามีความลับเยอะลูก
ความลับอีกแล้ว
ความลับเยอะ
ไม่เอาสิ
กระทิงอย่ามีความลับ
จังวะ
ความลับเยอะมากอะนะ
เยอะไม่เอา
เดี๋ยวมันไม่โรแมนติก
อ๋
<chuckles>
อ๋อเก็บไว้รู้กันสองคน
อ
ครับ แต่ก็ได้ไปทำบุญไปอะไรอย่างงี้อยู่ครับ
เออแต่ อ่าแต่พอนานๆทีได้เห็นรูปคู่เนาะมันก็แบบเออ
ครับ
ชื่น
อา
ชื่น
ใจ
ครับ
ใจคนคนรอ
ครับ เหรอ
ก็รอเดี๋ยวพี่
<laughs> คนรอ
ครับ แต่แต่จริง
<laughs>
ๆ ก็ไป ไปด้วยกันบ่อยอยู่ครับ
อ่า
ครับ
แต่คำอวยพรของเขาก็ซึ้งใจอยู่เหมือนกันหลายคนก็แบบชื่นแบบว่าเออเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างน้ำตาซึมไหม
ใช่ <chuckles> เขินมากกว่าครับ
เออ
ปกติผมไม่
เออ
ไม่ค่อยโพสต์อะไรลง Social
อ่า
ใช่เออ
เท่าไร อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็อ่านแล้วก็รู้สึกว่าดีใจ
เออ
เขินเขินหนักกว่าเดิม
ก็เรียกว่า เจ็ด ปีแล้วเนาะ
ครับวันเจ็ดปีครับ
กลัวอาถรรพ์ไหม
กลัวอาถงอาถรรพ์ไหม ล่ะ
ไม่ <chuckles> เออไม่รู้เหมือนกันครับแต่ผมก็ไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้ครับก็แบบชิลๆไปเรื่อยๆถ้ามันตาม feel อะครับ
อืม
ครับแต่ตอนนี้ก็
คือคบ
happy ครับ
คือคบกันมามันไม่ได้มีสัญญาณอะไรที่รู้สึกว่าต้องกังวลใช่ไหมคะ?
ครับ รู้สึกว่าผมเป็นผู้แนวๆที่แบบว่าเราไม่ค่อยเป็นแนวที่เอ่อเหมือนเราจะ strict ทำนู้นทำนี่ครับเราก็ปล่อยไปว่าแล้วแต่ว่าอยากทำอะไรอยาก
ใครชอบอะไร
ไม่เออไม่กดดันกันเงี้ยครับใครอยากทำอะไรก็ทำมีชีวิตเป็นของตัวเองเงี้ยขอโทษครับ
อ่า
ขาขาพี่สอนไง
อะไร <chuckles> ขอโทษครับ
อ่าอ่าอ่าก็คือให้พื้นที่ของกันและ
อ่ะ ให้พื้นที่ของกันและกัน
ใช่ครับให้พื้นที่แก่กันและกันก็เราก็เป็นตัวเองเพราะผมว่าเราคือผมก็คิดไม่เหมือนเขาเขาก็คิดไม่เหมือนผมแต่ว่าโอเคถ้าสมมุติว่าตรงกลางมัน happy ทุกอย่างมันก็โอเคเขาก็มีสิ่งเขาก็สามารถทำสิ่งที่เขาทำได้ที่เขาอยากทำผมก็มีสิ่งที่ผมอยากทำในชีวิตก็สนับสนุนกันโอเคครับ
เออ อ่
ยังไม่มี
แต่เหมือน
า
ข่าวดีเนาะ
เขาก็อยู่กับเราในช่วง
<chuckles>
ยังเนาะ
อะไรนะครับ
เขาอยู่ในเขาอยู่กับเราในในช่วงทุกช่วงชีวิตเหมือนกัน
เราในช่วงทุกช่วงชีวิตเหมือนกัน ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข
ใช่ใช่ครับ
อะไรอย่าง
ใช่ครับใช่
เป็นส่วนที่ทำให้เรารู้สึกว่า เออ ผู้หญิงคนนี้นี่คือแบบเป็น เป็นรักแท้ ๆ อะไรอย่างงี้ไหมคะ มันพิสูจน์ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ผมไม่พูดแบบนั้นหรอก <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ผมโรแมนติกแต่ผมไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออทำไมเราไม่ใช่คนโรแมนติกเหรอ อ๋อ
แต่ว่ามันมีความรู้สึกอยู่ข้างในว่าเขาเป็นแบบนั้น อะไรอย่างเงี้ย
ครับแต่เขาดีดีครับสำหรับผมก็ทุกช่วงชีวิตเขาก็อยู่ด้วยครับ
ก็ขอบคุณ
อืม
ทั้งสุขและทุกข์
ทั้งสวยทั้งทุกข์
ใช่ครับตั้งแต่แบบเลอะเทอะเลยผมอะ <chuckles> ครับ
เออ เออแต่อย่างช่วงที่ผ่านมาเราก็แบบรับมือกับเรื่องหลายๆเรื่องเนาะ
เออ
ผ่านมันมายังไงได้บ้างอ่ะกระทิง
ครับ ครับผม
ดีขึ้นยังตอน
ก็ถ้าผ่านมาได้ก็เพราะครอบครัวทั้งนั้นนะครับ
ดี
เออ
ขอบคุณครับ ที่ผ่านมาได้ก็ครอบครัวทั้งนั้นเลยครับแล้วก็เพื่อนรอบข้างเงี้ยครับแบบเอ่อเขาเข้าใจเราแล้วก็ที่ทำงานเข้าใจเราเราโอเคอะครับเราก็อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นให้เขาฟังเงี้ยครับเขาก็โอเคแต่ตอนแรกถามว่าเครียดไหมก็เครียดอะครับจัดการปัญหาก็ถือว่าหนักที่สุดที่ผมเคยเจอมาแล้วกันนะครับ
เออ อันนี้คือหนักที่สุดแล้ว
ใช่ครับ
กับ
ตอนนี้ถือว่าเราสบายใจขึ้น
แต่ก็
หรือว่าเคลียร์อะไร
โอเคขึ้นไหมคะ
เคลียร์ครับสบายใจครับผมทำทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว
อืม
ก็คือจบแล้วใช่ไหม
ครับ ครับ
แสดงว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรที่ไปในอะไร
ใช่ครับ ไม่มีครับ
ตั้งแต่แรก
ใช่ครับตั้งแต่แรกคือผมก็ไม่ได้เป็นผู้ต้องหาไม่ได้เป็นอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับแต่ว่าคือแค่มีข่าวออกมาเงี้ยครับผมก็ออกมาอธิบายในส่วนของเราแต่ว่ามันมันดันเป็นอ๋อติดจมูก
ใช่
อา
มันดันเป็นแบบไอ้ช่วงนั้นคือเหมือนดังขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าเป็นดารา
ใช่ครับปกติผมเป็นคนไม่ค่อยชอบออกไปแบบไม่ค่อยอยากดังอะไรแบบเนี้ยครับ
อา
เออ
อยากอาให้ชอบผลงานเรามากกว่า
อา
เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ในในช่วงที่มันต้องเคลียร์ตัวเองแต่เราไม่ได้ออกมาพูดอะไรมันกดดันไหมกระทิงตอนณ
ครับ
กระแสสังคม
ตอนนั้นอะ
เอาเอาจริง
เออมันกดดันเหลือเกิน
เอาจริงกดดันพี่เพราะว่าผมก็ไม่เคยศึกษาเรื่องพวกนี้เราก็ไม่รู้มาก่อนว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วด้วยเด็กๆผมก็ไม่มีอะไรผมก็คิดว่าเออไม่เป็นไรเงินเราเสียไปก็ช่างมันเสียค่าโง่อะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากไงครับแต่ว่า
เออ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะกระทบถึงคนอื่นเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นบทเรียน
แล้วจริงๆช่วงนั้นเรากลัวไหมว่าเฮ้ยคนอื่นจะเข้าใจผิดมองเราเปลี่ยนไปไม่ใช่กระทิงคนเดิมอะไรแบบนี้
อา กลัวครับ แรก ๆ แรก ๆ ก็มีครับ มีความรู้สึกที่แบบ เฮ้ย เราจะออกไปข้างนอกแบบกลัวคนมอง อะไรอย่างเงี้ย เพราะผมไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีข่าวอะไรแบบนี้ เพราะเวลาผมใช้ชีวิตข้างนอกก็ใช้ชีวิตปกติไงพี่เราก็เลยไม่ได้เตรียมรับมือไอ้พวกนี้ไว้
อ่า
แล้วออกมาข้างนอก แรก ๆ ผมยังสัมภาษณ์พูดไม่รู้เรื่องอยู่เลย อย่างเงี้ย
อ่า
บอกว่ากลัวนู่นกลัวนี่อะครับ แต่พอทำไปทำมาก็คุยไปคุยมาเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นชีวิตเรา เราต้องเจอ เราต้องตั้งใจกับมันหน่อย สู้กับมันหน่อย เงี้ย
หรือว่าตอนนี้เพื่อน
คือตอนนี้ก็พูดง่ายๆว่าเราไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้วไม่มีอะไรที่ต้องไป
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ก็สบายใจก็บอกแฟนๆแฟนๆก็จะเป็นห่วงอยู่หรือเปล่าอะไรอย่าง
ครับ
หลายๆคนอาจจะยังแบบไม่ทราบ
นี้เออ
ครับ ปลอดภัยดีครับผม <laughs>
โอเคนะ
ครับ
โอเคนะ
โอ้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพูดรู้เรื่องไหมพี่
รู้เรื่อง
รู้เรื่อง
โอเค
<chuckles>
<chuckles>
รู้เรื่องแต่แต่มี
Welcome to Star Society.